ว่าหน้าอยู่ไหน
โน่นครับ สวัสดีครับผม
เอา
ในช่องพลายทองเงินนะครับ แล้วก็แฟนคลับ เอฟ ซี นะครับผม วันนี้นะครับก็ จะพาไปไปเที่ยวนะครับ ผมที่อำเภอสนมนะครับ ผม ก่อนที่จะไปก็เสริมหล่อครับ ผมก่อนจะขึ้นรถนะครับ ผมสวัสดีครับ เอฟ ซี หน่อยพ่อใหญ่เด้อ ครับอาการของพ่อใหญ่ก็หายดีแล้วครับ ผม ไปเลยพ่อใหญ่ โอ้พ่อใหญ่
ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้ควานลินจะพาพ่อใหญ่ ไปเสริมหล่อนะคะ จะพาพ่อใหญ่ไปเที่ยวค่ะวันนี้
อากาศก็หนาวเลยครับเนี่ยอากาศหนาวมากเลยครับ
ก็อากาศตอนนี้ก็ กำลังใจ
หนาวมากเลยครับผม
ก็ไม่หนาวเท่าไหร่นะคะ กำลังพอดีค่ะ
โอ้พอดีแล้วดิ
<laughs> สวัสดีค่ะ เอฟซี
มาครับไปมา
ทักมานะคะ สวัสดีค่ะ เอาพ่อใหญ่ยัง <laughs> พ่อใหญ่อยากสวัสดีกล้องก่อนค่ะ
อยากไปตึงไปหนาวครับผมมาไปมา มามา เดี๋ยวรอก่อนแล้ว มามามา
หน้าไปติดอะไรมาพ่อใหญ่
แกก็นอน ทับตัวเองนะครับผม
อืม ดูค่ะ นอน นอนทับอึตัวเองนะคะพ่อใหญ่ ไปไหนนอนนั่น
โอ้โหไปไหนเนาะโอ้ใจหนาว หนาวไหมพ่อใหญ่ โอ้
ค่ะ สวัสดีค่ะ
มา ถึงรอก่อนครับพ่อใหญ่นะ
อุ้ย
โอ้ยโอ้ย โอ้ใช้ของกินไม่ใช่ของกินครับนี่เป็นของกิน ถอยถอย
กล้องค่ะ กล้องพ่อใหญ่
ถอยถอย
อาบน้ำซึมรอก่อนนะคะ
แต่การหนาวมั้งครับพยายามพยายามอาบน้ำครับ เนาะ ถึงรอหน่อยครับวันนี้จะได้รอๆนะครับผม
อากาศก็ หนาวบ้างนะคะ แต่ไม่ไม่หนาวแรงเท่าไหร่ค่ะ แต่ว่าควานควานของพ่อใหญ่รู้สึกจะ <laughs> จะหนาว
หนาวกว่า
จะหนาว จะหนาวกว่าพ่อใหญ่นะคะ รู้สึกว่ากระหม่อมกระหม่อมจะบางนะคะ
ครับ เพราะว่าอาทิตย์สองดวงครับก็จะหนาวหน่อยครับผม เอฟ ซี ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผมที่นี่อากาศหนาวนะครับผม
ค่ะ ช่วงนี้อากาศก็เริ่มจะหนาวแล้วนะคะ
ถอยถอย ถอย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 ไปถอย
นี่ สงสัยพ่อใหญ่
ถอยมาครับโอ้
ไม่อยากอาบน้ำหรือเปล่าคะวันนี้
ถอยมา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  มาใช่ไหม มาเลยมา เอ๊ะ ดูเพลงก่อนครับ มาถอย เดิน ถอยดูบ้านดู
อืม
เอาไปไงเนาะ
ไม่ค่อยอยากจะถูนะคะ
ใจหนาวบ่พ่อใหญ่เนี่ยเดินไป
สงสัยถูกน้ำก็อาจจะหนาวบ้างนะคะ
เดินไป เดิน เดินไป ไปมา มานี่มามา มามาถูตรงนี้มา มามาถูต้นไม้มา เอายังไงเนาะพ่อใหญ่เนาะ เอาดูหน้าดำครับผมนี่จุดดำตรงนี้ครับหน้า เป็นเป็นผ่านมาครับ
รู้สึกว่าพ่อใหญ่น่าจะ ดำๆนะพ่อใหญ่
โอ้ย ดูเหมือนคนไม่อยากถูเลยครับดูครับ
ต้องให้ควานอาบให้ดูก่อนพ่อใหญ่ว่า
โอ้ย
เอา พ่อใหญ่ก็ถูกน้ำพ่อใหญ่อาจจะเย็นนะคะ
จะรอแล้วครับเริ่มจะรอแล้ว เดินหาเตตากล้องเลยนะครับผมสงสัยอยาก
<chuckles> ไม่ได้
ทักทายทีครับผม
ไม่ได้เจอกันหลายวันนะพ่อใหญ่ เพราะว่า
โอ้ย
ไปเกี่ยวข้าวไป ไป ไปบ้านมานะคะ
โอ้ย
ไม่ได้เจอพ่อใหญ่หลายวัน
เดินไปเดินมามา มานี่มานี่มาตรงนี้มามาต้นไม้
อ๋อ นู่นไปทางนู้นพ่อใหญ่
มามามา มา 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 สงสัยจะชอบแบบธรรมชาตินะครับผม ดูครับแบบธรรมชาตินี้ถูดีครับผมนี่
อ๋อ ตรงนี้จะมีแดดออกด้วยไงตรงนี้
เดี๋ยวก็กำลังออกครับผม
อืม
อ๋อ โอ้ ขาครับยุบขาครับ
<chuckles> ระวังหน่อยนะควาน พ่อใหญ่ไม่เห็นนะ
ครับไม่เห็นนะครับ ถ้าหลบไม่ทันนี่
พ่อใหญ่ไม่เห็นนะครับ
โอ้ มามามาไปไหนหน่อยไปไหนหน่อย ดูนะต้นไม้ดัง เลือดเลือดเลยนะครับผม อันนี้ก็ไปสองเชือกนะครับผม
ก็คุณค่ะ
กับพลายแก้วนะครับผมสงสัยพยายาม ขึ้นรถแล้วครับผม จะไปขึ้นเองเลยครับ
อากาศอาจจะ หนาวบ้างนะคะ พ่อใหญ่ไม่ค่อยอยากจะอาบน้ำ
ครับไปแล้วครับนุ่น
อาไม่ไม่อาบ ก็ไม่เป็นไรพ่อใหญ่
ไปแล้วครับ อยากไปเที่ยวแรงครับผม โอ้ไปเองเลยไปเองไปเลย รถเองนะ ไปเองเลยไปเองเลยครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ อาบน้ำนิดเดียวพ่อใหญ่ <chuckles>
ไปเองเลยครับ
นะกูแน่ยง
ผมอยากไปเที่ยวเลยครับผม
กูแน่ยง
ไปเลยครับขึ้นรถไปเลยครับ รถไปเลยครับ เอา ขึ้นรถไปเลย กลับไปเองเลยนะ
<chuckles>
เอา ไปเองเลย เอายังไงดีเนาะทีนี้ เอา เรือไปเลย ขึ้นไป ขึ้นไปเองเลยครับผม
ค่ะ พ่อใหญ่หายแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ
เอาขึ้นไปเรือ ขึ้นไปเลย
ไม่ขึ้นนะคะ จะให้ควานขึ้นไปด้วยพ่อใหญ่
ไปจะรอควานครับดูครับ สองจิตสองใจครับผม
สองจิตสองใจนะคะ <chuckles>
ครับ
เอ๊ ขึ้นดูหรือเปล่า
ควานก็ยอมไปก็ไม่อยากไปครับผม เอายังไงเนาะนี่เอา
<chuckles>
ไปไปไหมวันนี้นะเอา ไปไปครับควานไม่ไปครับ ไปขึ้นไป ขึ้นไปขึ้นไปอะไรลงมาทำไม
ก็ทุกครั้งนะคะ จะจะ
มา
จะขึ้นเอง แต่ก็ต้องรอให้ควานขึ้นไปก่อน
มา มา มาทำไม มา มา มาขึ้นมา
ขึ้นไปแล้วนะคะ
ไปดูขึ้นมา
วันนี้ไปสองเชือกนะคะ ไปกับพลายแก้วนะคะวันนี้ ค่ะ ต้องให้ควานขึ้นไปก่อนนะคะ ทุกครั้งที่พ่อใหญ่จะขึ้นรถ ก็จะขึ้นเองอย่างนี้นะคะ แต่ว่าต้องต้องให้ควานขึ้นไปก่อน
ติดควานครับเพจติดควานครับ
ควานเล่นว่าพ่อใหญ่ติดควาน
ควานครับ ผมไม่ขึ้นผมไม่ขึ้นนะครับผม ไปนู่นครับไปนู่นครับผม
นี่พลายแก้วขึ้นรถหรือยังเนาะพลายแก้ว ขึ้นไปก็ได้กินหญ้านะคะ เพราะว่าเตรียมหญ้าไว้ให้พ่อใหญ่ด้วยทุกครั้งค่ะ
หนาวมากเลยครับ เอฟ ซี ครับ
อ้าวยกคนเดียวนะคะวันนี้ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ก็ฝากไปดูในช่องของเรากันด้วยนะครับผมวันนี้นะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจนะครับผมวันนี้
วันนี้เป็นจะพาพ่อใหญ่ไปเที่ยวงานอะไรคะควาน
งานบวชครับผม
ขอให้เดินทางปลอดภัยค่ะ
งานบวชครับผม
ขอบคุณนะคะ วันนี้พ่อใหญ่จะไปแห่งานบวชนะคะ
ครับผม
แห่นาคค่ะ
เอฟ ซี ท่านใดครับที่ อยากไปถ่ายรูปกับพ่อใหญ่ก็ไปกันได้นะครับผมที่อำเภอสนมนะครับผม ก็เสร็จแล้วนะครับ เอาพ่อใหญ่ขึ้นรถแล้วครับ ก็ เตรียมตัวไปครับผม ผมยังได้อาบน้ำต้องไปอาบน้ำก่อนครับผม ก็เตรียม ทำพร้อมก่อนไปครับ
ต่อแล้ว เนาะ
โอโล
พอแล้ว
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอหยุดการไลฟ์สดกันเพียงแค่นี้นะครับผม อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามในช่องพลายทองเงินนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับผม
ค่ะ เอฟ ซี ว่าอากาศหนาวลุงเหลนจะเต็ม <laughs>
ครับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ ขอบคุณครับผม
สวัสดีค่ะ อ่ะ ตอนนั้นนะ